มนุษย์นับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่จุดต่ำกว่ามนุษย์ กลับต้องมาครองโลกและไล่ต้อนให้เหล่ามนุษย์ต้องหลบซ่อน สวัสดีคนรักสัตว์ประหลาดทุกท่านอยู่กับผม kaiju กับช่วง Monster History รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับสัตว์ประหลาดที่คุณอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเหล่าสัตว์กลายพันธุ์จากหนังเรื่อง Love and Monster กันครับ ซึ่ง Love and Monster เนี่ยเป็นหนังในปี 2020 ที่แสดงให้เห็นถึงความรักมิตรภาพ การเติบโตของตัวละครเอกในระหว่างการเดินทาง และแน่นอน monster ทั้งหลายที่ตัวเอกของเราต้องเจอในระหว่างการเดินทาง เกริ่นมามากพอละ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า intro มา Love and Monster ว่าด้วยเรื่องโลกหลังล่มสลาย หลังจากที่อาคาธา616 ดาวเคราะห์น้อยที่ไม่น้อยเท่าไหร่กำลังจะพุ่งชนโลก ด้วยเหตุนี้ทำให้เหล่าประเทศมหาอำนาจตัดสินใจที่จะยิงจรวดใส่ดาวเคราะห์น้อยดวงนั้น การยิงจรวดเป็นไปได้ด้วยดี ดาวเคราะห์น้อยถูกทำลายลงได้ แต่การใช้จรวดนั้นกลับส่งผลกระทบร้ายแรงต่อโลก เมื่อสารเคมีในจรวดได้ไปทำปฏิกิริยากับสัตว์เลือดเย็นทั่วโลก ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ที่ควบคุมไม่ได้ ไล่ตั้งแต่มด แมลง ไปจนถึงกิ้งก่า ยันจระเข้ มนุษย์ก็พยายามต่อสู้ด้วยยุทโธปกรณ์ต่างๆ แต่ด้วยจำนวนของสัตว์เลือดเย็นและแมลงบนโลก ก็ทำให้แพ้ลงในที่สุด ส่วนมนุษย์ที่เหลือรอดก็ต่างพากันหลบหนีไปในบังเกอร์ ถ้ำ และสถานที่ปลอดภัยต่างๆทั่วโลก 7 ปีต่อมาณบังเกอร์ใต้ดิน โจหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่เสียพ่อแม่ของเขาไปจากเหตุการณ์สัตว์กลายพันธุ์โจมตีก็ได้ออกมาทำกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนหลังโลกล่มสลาย ทั้งอาหารการกิน การจัดตั้งหน่วยสำรวจเพื่อหาเสบียงและอาหาร และจู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้นครับ เมื่อพวกสัตว์กลายพันธุ์ได้เจาะบังเกอร์เข้ามาได้ ทำให้พวกหน่วยสำรวจต้องออกไปกำจัดมันก่อนที่จะเข้ามาถึงบังเกอร์ชั้นในที่มีคนอยู่เต็มไปหมด โจเอลเองก็อาสาที่จะช่วยด้วยครับ แต่ก็ถูกห้ามไว้ เพราะว่าจะกลายเป็นตัวถ่วงเอาเปล่าๆ โจจึงจำใจทำได้แค่นั่งดูจอมอนิเตอร์เพื่อดูตำแหน่งของพวกเขา และก็ได้เห็นว่าทีมสำรวจโดนเก็บไปหนึ่งคน โจเลยหยิบหน้าไม้เพื่อที่จะออกไปช่วยครับ แต่เมื่อเจอกับสัตว์กลายพันธุ์ตัวเป็นๆ โจก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมัวแต่ยืนกลัวจนตัวแข็ง และเกือบถูกมันจับกินทั้งเป็น ดีครับที่มีหน่วยสำรวจมาช่วยไว้ เลยรอดมาได้ หลังจากนั้นพี่แกก็ไปนั่งจ่อยที่ช่วยหน่วยสำรวจคนหนึ่งไว้ไม่ได้ครับ พร้อมกับซ่อมวิทยุเพื่อหาทางติดต่อกับผู้รอดชีวิตกลุ่มอื่น และแล้วก็มีการติดต่อมาจากเอมี่แฟนเก่าของโจ ที่ไม่ได้เจอกันมานานตั้ง7 ปีก็ยังไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเรื่อง ที่ไม่ได้เจอกันมานานถึง7 ปี เพราะต่างคนต่างแยกกันหนีไปกับครอบครัวของตัวเอง โจเลยตัดสินใจที่จะออกไปตามหาเอมี่ที่อยู่บังเกอร์ห่างออกไปเป็น100 กิโล ด้วยความคิดที่ว่าไหนๆถ้าจะรอความตายอยู่ในบังเกอร์แล้ว เขาก็อยากจะตายอยู่กับคนรักมากกว่า แหม่นายนี่มันหล่อจริงๆ ตอนแรกทุกคนในบังเกอร์ก็กะจะห้ามโจนะครับ แต่ก็รู้ว่าโจเนี่ยเอาจริงแล้วก็น่าจะห้ามไปก็ไม่มีประโยชน์ ก็เลยจัดอาวุธพร้อมแผนที่ให้โจไปเลย แล้วจากนั้นพี่โจก็เริ่มออกเดินทาง ในระหว่างการเดินทางโจก็ได้พบกับเหล่าสัตว์กลายพันธุ์มากมาย ทั้งอันตรายบ้างไม่อันตรายบ้าง พี่แกเลยจดบันทึกเกี่ยวกับพวกมันเอาไว้ ทั้งชื่อ ระดับความอันตรายและจุดอ่อน ซึ่งผมจะไล่ตามลำดับไทม์ไลน์ที่พี่แกเจอเลยแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรก สุภัสศาสตร์ สุภัสศาสตร์เป็นมดยักษ์กลายพันธุ์ที่โผล่มาในบังเกอร์ของโจในตอนแรก โดยมันโผล่มาฆ่าหน่วยสำรวจไปคนหนึ่ง และเกือบที่จะกินโจได้ มันมีขนาดตัวที่สูงใหญ่กว่ามนุษย์มาก มีตาที่เหมือนกับเนื้องอก กับกรงเล็บที่ทั้งใหญ่และแหลมคม พร้อมกับเกราะแมลงที่แข็ง มีพละกำลังเยี่ยงมด และมีส่วนหัวที่ประหลาด ซึ่งจุดอ่อนของมันก็คือ มันจะสายตาไม่ดีมากในความมืด และถ้าจะยิงมันให้ยิงไปที่จะงอยปากหรือจุดที่นุ่มนิ่มของมัน ระดับความอันตรายก็อยู่ที่ 8 เต็ม 10 ไจแอนโทส ไจแอนโทสเป็นคางคกยักษ์กลายพันธุ์ที่โผล่มาในสระน้ำบ้านที่โจเข้าไปสำรวจ โดยโจเกือบถูกมันจับกินอีกแล้วถ้าไม่ได้บอย สุนัขตัวหนึ่งมาช่วยเอาไว้ Giant Toad มีขนาดตัวที่ใหญ่เท่ากับช้าง และปากพอที่จะเขมือบคนได้โดยที่ไม่ต้องเคี้ยว มีตาหลายตา และมีสามตาที่ยื่นออกมาที่น่าจะเอาไว้ดูเหยื่อบนผิวน้ำ มีฟันที่คมกริบเหมือนมีดโกน และลิ้นที่ยืดยาวพร้อมเมือกเหนียวปกคลุมเพื่อใช้ในการจับเหยื่อ ซึ่งจุดอ่อนของมันก็คือพี่โจเขียนไปเลยนะครับ มันก็คือ หมาครับ เอาจริงๆนะครับ พี่โจแกก็น่าจะเขียนตามที่พี่แกเห็นนั่นแหละครับ จุดอ่อนจริงของมันเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ลิ้นไม่ก็อวัยวะภายในซะมากกว่า ส่วนระดับความอันตรายของมันก็อยู่ที่ 9 เต็ม 10 ไปดูที่ตัวต่อไปกันเลย Sand Gobbler Sand Gobbler เป็นหนอนดินขนาดใหญ่และอ้วนกว่างูเล็กน้อย โดยมันโผล่มาตอนที่โจตกลงไปในหลุมของมัน และโจก็เกือบถูกมันจับกินอีกแล้ว โอ้โห เดินไปไหนก็เกือบถูกจับกินนะพี่แกเนี่ย รอดไปได้ไง ถ้าไม่ได้สองผู้รอดชีวิตมาช่วยเอาไว้ โดยชื่อ Sand Gobbler ถูกเรียกโดยไคและมิโน สองผู้รอดชีวิตที่มาช่วยโจ เพราะทั้งสองคนนี้เอาชีวิตรอดมาจากโลกภายนอกมานานครับ ก็เลยมีประสบการณ์พร้อมกับตั้งชื่อให้กับเหล่าสัตว์กลายพันธุ์ที่เจอ โดยคายยังบอกอีกว่า Sand Gobbler ที่เจอ ก็เป็นเพียงแค่ทหารของตัวราชินีเท่านั้น โดยมันจะคอยสร้างหลุมดักเหยื่อเพื่อหาอาหาร และตัวราชินีจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่ามาก Sand Gobbler มีหนวดที่ทำหน้าที่เหมือนริมฝีปาก ที่จะปิดปากมันเอาไว้เวลามุดดิน และหนวดนี้ยังทำหน้าที่ในการตรวจจับเหยื่อบนพื้นดินอีกด้วย ซึ่งจุดอ่อนของมันก็ไม่ตายตัวครับ อาวุธอะไรก็สามารถฆ่ามันได้ แต่ด้วยจำนวนที่มากขนาดนี้ การจะฆ่ามันให้ตายยกรังได้นั้น ก็คงต้องใช้ระเบิดไม่ก็เผารังมันครับ ส่วนระดับความอันตรายของมันก็อยู่ที่ 8 เต็ม 10ไหนๆก็พูดถึง Sand Gobbler แล้ว ผมก็ขอข้ามมาพูดถึง Queen Sand Gobbler กันเลยละกัน ซึ่งผมจะเรียกสั้นๆว่า Queen Sand Queen Sand เป็นหนอนดินขนาดใหญ่ โดยมันโผล่มาในระหว่างที่โจกำลังเดินทาง และไล่กินโจกับโบย โดย Queen Sand นั้นจะมีลักษณะเหมือน Sand Gobbler ทุกระเบียบนิ้ว แต่จะมีอวัยวะคล้ายครีบที่น่าจะเอาไว้ฟังเสียงหรือรับแรงสั่นสะเทือน ส่วนจุดอ่อนของมันนั้น เนื่องจากมันมีขนาดใหญ่มาก อาจต้องใช้อาวุธหนักอย่างปืนกลหนัก หรือไม่ก็ระเบิดถึงจะฆ่ามันได้ และเนื่องจากมันเป็นสัตว์ใต้ดินครับ มันก็เลยจะตาบอด การเงียบหรือใช้เสียงในการหลอกล่อมันเนี่ย ก็อาจจะทำให้รอดจากมันได้ โดยระดับความอันตรายของมันก็อยู่ที่ 11 เต็ม 10 ทะลุหลอดไปเลย ชัมเบอร์ ชัมเบอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โผล่มาแค่แวบเดียวในหนัง โดยชื่อของมันนั้นถูกเรียกโดยคาย ซึ่งคายบอกว่าชัมเบอร์กำลังตามกลิ่นของโจมา และมันเป็นพวกที่กัดไม่ปล่อยซะด้วยสิ แต่เนื่องจากมันเป็นสัตว์นักล่าที่เดินทางได้ช้ามากๆครับ เลยมีโอกาสที่จะหนีมันอยู่ ชัมเบอร์โผล่มาแค่แวบเดียวในหนัง เราก็เลยไม่รู้ถึงความสามารถและจุดอ่อนของมันครับ แต่มีรูปของมันตอนท้ายเครดิต ซึ่งหน้าตามันก็เหมือนกับ ปลาดุกผสมกิ้งก่ากับตัวนิ่ม ที่มีขาเป็นแมลง ทุกคนเห็นว่ามันเป็นยังไงครับ โดยระดับความอันตรายของมันก็อยู่ที่6เต็ม10
On your way. Okay now. All good. On your way now. On your way.
โบเดอร์ โบเดอร์เป็นหอยทากยักษ์ที่โผล่มาขณะที่โจ คาย มิโน และบอยกำลังเดินทางหนีชัมเบอร์กันอยู่ โดยโบเดอร์นั้นเป็นหอยทากที่รักสงบ และจะไม่โจมตีใครก่อนถ้าไม่ถูกคุกคาม มิโนได้บอกกับโจว่าพวกสัตว์กลายพันธุ์ใช่ว่าจะร้ายเสมอไป ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นมิตรหรือศัตรู ก็ลองมองเข้าไปในดวงตาของมัน แต่ยังไงก็ตาม คายก็ใช้เจ้าโบเดอร์ในการกระจายกลิ่นของโจ เพื่อทำให้ชัมเบอร์สับสนและหนีจากมันได้ และเนื่องจากโบเดอร์มันเดินทางได้ช้ามากๆ จึงทำให้มีพืชต่างๆ ขึ้นที่เปลือกของมัน ทำให้คนหรือศัตรูเข้าใจผิดว่ามันคือก้อนหิน ใช้ในการพรางตัวได้ดี โดยระดับความอันตรายของมันก็อยู่ที่3เต็ม10ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยอันตรายไป ไปตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อมาก็คือ Giant Centipede Giant Centipede เป็นตะขาบยักษ์ที่โผล่มาในระหว่างที่โจกับบอย กำลังเดินทางข้ามบึง โดยที่มันโผล่มาและพยายามที่จะกินบอย โอเคไอโจกูรอดแล้ว Great Centipede มีขนาดตัวที่ใหญ่และยาวมาก มีลิ้นที่คล้ายกับงูหรือปลาไหล เวลาเจอกับมัน มันก็จะปล่อยคลื่นเสียงที่หูมนุษย์ทั่วไปไม่ได้ยิน แต่จะมีผลต่อสุนัข Giant Centipede เป็นสัตว์นักล่าที่มีการพรางตัวที่เก่งมาก แต่ตาของมันนั้นกลับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันก็เลยใช้หนวดในการตรวจจับสิ่งรอบข้าง Giant Centipede มีจุดอ่อนอยู่ที่หัว เพราะฉะนั้นถ้าเจอมันก็
Shoot him in the head. That stops him.
นั่นแหละครับ พี่โจก็ยิงทีเดียวก็ตายนะ ยิงที่หัวเนี่ย โดยระดับความอันตรายของมันก็อยู่ที่7เต็ม10ตัวต่อไปใครที่กำลังกินข้าวอยู่แนะนำให้วางช้อนก่อนครับ หรือให้รีบกิน เพราะมันอาจจะไม่เป็นมิตรต่อสายตาเท่าไหร่ เพราะที่ผมจะพูดถึงต่อไปก็คือ Poisonal Leeches Poisonal Leeches เป็นปลิงพิษที่โผล่มาหลังจากที่โจโดดน้ำหลบแรงระเบิด หลังจากที่ฆ่าควีนแฟนลงได้ พวกมันก็ได้เข้ามาเกาะตามตัวเขาแล้วก็ฉีดพิษที่ทำให้เกิดอาการชา และอาจถึงตายได้ครับ เข้าเส้นเลือดของโจ โดยมันมีลักษณะเหมือนปลิงทุกระเบียบนิ้ว ส่วนวิธีแก้พิษก็คือการกินพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง โดยระดับความอันตรายของพิษมัน ก็อยู่ที่7 เต็ม 10 เพราะตัวมันเนี่ยก็ไม่อันตรายมากครับ แค่ดึงออกหรือเผาไฟเนี่ยก็ตายแล้ว แต่ที่อันตรายคือพิษมัน ไปที่ตัวต่อไปกันเลยแล้วกัน
Oh my god, we're gonna die.
ตัวต่อมาก็คือ Giant Crab Giant Crab เป็นปูทะเลที่พวกโจรปล้นอาหาร ใช้ในการลากเรือและเป็นอาวุธลับให้กับพวกมัน โดยที่พวกโจรได้ล่ามโซ่มันไว้พร้อมกับใช้ไฟฟ้าช็อตเพื่อใช้ในการควบคุม Giant Crab เป็นปูทะเลที่มีลักษณะกรามเป็นชั้นๆ เลี้ยงด้วยฟันที่แหลมคมของมัน มีเปลือกที่หนาพอที่จะรับแรงระเบิดได้อย่างสบายๆ ซึ่งในตอนท้ายเนี่ยที่พี่โจกำลังจะเผด็จศึกมันโดยการยิงระเบิดอัดปากครับ แต่พี่แกก็มองมันก็เห็นนึกสงสาร ก็เลยเลือกที่จะปล่อยมันโดยการยิงโซ่ตรวนของมันไว้ ทำให้มันเนี่ยหันไปแก้แค้นให้กับพวกโจรที่ทรมานมันแทน โดยระดับความอันตรายของมันนั้นก็อยู่ที่ 10 เต็ม 10 และนี่ก็คือหมดของ Monster History Love and Monster เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า สำหรับผมเนี่ยหนังเรื่อง Love and Monster เนี่ยก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจที่ได้ดู รู้สึกว่าตัวเองดูช้าเหมือนกันนะ หนังมาตั้งแต่ก็ไม่กี่ปีหรอก เป็นหนังสัตว์ประหลาดอีกเรื่องที่ให้ทั้งข้อคิดแล้วก็ให้ความบันเทิงครับ แล้วก็แน่นอนให้คอนเทนต์ ช่วงนี้หนังสัตว์ประหลาดก็เริ่มกลับมาฉายกันแล้วครับ ทั้งแนวแอคชั่นไม่สนเนื้อเรื่องบ้าง หรือแนว เนื้อเรื่องดีบ้างก็มีนะ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ จะได้มีอะไรทำ รู้สึกอยากดูหนังสัตว์ประหลาดขึ้นมา สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่คุณชื่นชอบ ผมก็ขอลาละ สวัสดีครับ